สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีก็มีเมนูแซ่บนัวมานำเสนอ นั่นคือป่นปลาทูไม่ใส่น้ำปลาร้าค่ะ สำหรับวันนี้ เราก็มีวัตถุดิบ ที่ต้องใช้นั่นก็คือปลาทู2 ตัวนะคะ แล้วก็มีพริก ชี้ฟ้าเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ แล้วก็พริกขี้หนูสวนสำหรับแต่งกลิ่นหอม มีหอมแดงไทยแล้วก็ กระเทียมจีนแล้วก็น้ำปลานะคะ เกลือแกง ผงชูรสเฉพาะคนที่ชอบนะคะ มีน้ำมะนาว สดๆจากลูกแล้วก็ผักไว้เติมกลิ่นค่ะ เราก็ตั้งกระทะ เปิดไฟให้ร้อน จัดเลยนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำเดือดพล่านเลย เราค่อยนำ ปลาทูลงไปต้มให้สุกดีค่ะ สำหรับเคล็ดลับในคลิปนี้ก็คือวิธีการแกะปลาทูนะคะ แกะเอาก้างปลาทูออกให้ได้แต่เนื้อที่สวยๆเราก็หักเอาปลาทูออกอย่างนี้นะคะ ออกจากตัวก่อนแล้วก็มาแกะตรงส่วนหัวมันจะมีอยู่นิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่มีเนื้อ ต้องใช้ให้คุ้มนะคะปลาทูราคาแพง แล้วก็เอา ก้างตรงแผงด้านหลังออกนะคะ แบบนี้ค่ะ มันเป็นก้างที่ แข็งนะคะ ก้างเล็กๆแต่แข็ง แล้วก็แกะแบ่งครึ่งตัว นำส่วนที่เป็น ก้าง ตรงแผงใหญ่ตรงท้องปลาทูตรงนี้นะคะ ค่อยๆเลาะออก แล้วก็แต่ละฝั่งแต่ละข้างของตัวปลาทูมันจะแบ่งครึ่งแบบนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นี่ค่ะ จะมีก้างเล็กๆเยอะมากนะคะ ยิ่งเป็นปลาทูตัวเล็กยิ่งทำออกยาก แต่ว่าต้องแกะออกให้หมดค่ะ เพราะว่าก้างส่วนนี้ที่ชอบติดคอดีนักนะคะ เพื่อนๆต้องแกะออกให้ละเอียดค่ะ ตรงนี้ เอาออกให้หมดเลยค่ะ ต่อไปก็นำ พริกลงมาคั่วนะคะ พริกหอมกระเทียม พริกที่ใช้คั่วก็คือพริกชี้ฟ้า แดงเขียวเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะคะ เม็ดใหญ่ใช้สำหรับแต่งสีให้สวยงามนะคะ เวลาขายถ้าสีน้ำพริกออกมาสวยลูกค้าก็จะดึงดูดลูกค้าได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่ถ้า ใช้เม็ดเล็กมันจะเผ็ดแล้วก็ สีสันมันจะไม่ค่อยได้เหมือนกับพริกเม็ดใหญ่นะคะ เราก็เอามาปนๆกันแบบนี้ค่ะ พริกขั่วเราจะโขลกให้พอแหลกนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก เสร็จแล้วก็ค่อยนำปลาทูที่เราแกะเอาไว้นะคะ ลงมาโขลกรวมกันค่ะ ก็ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการปรุงนะคะ ก็ใส่ เครื่องปรุงตามที่ได้ระบุ ว่าปริมาณแต่ละอย่างเท่าไรลงไปนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะ ปรับรสนะคะ ในส่วนที่ความชอบของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนออก ชอบรสออกเค็มแล้วก็เพิ่มที่น้ำปลาได้นะคะ แต่ว่าส่วนของเกลือแกงจะไปใส่เยอะนะคะ มันจะเค็มไว ผงชูรสก็เติมเฉพาะ ท่านที่ทานได้นะคะ ท่านที่ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ รส ของ ป่นปลาทูแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้า เราจะปรุงด้วยเกลือแกงกับน้ำปลา ซึ่งรสจะแซ่บนะคะ สมาชิกที่บ้านจะชอบมาก เสร็จแล้วก็นำน้ำ ที่เราต้มปลาทูเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต้ม น้ำใหม่ให้เดือดให้ร้อนจัดเลย แล้วก็นำลงมา คนให้ ได้น้ำที่พอเหมาะนะคะ ในปริมาณที่พอเหมาะไม่ให้มันเหลวมาก มันถึงจะน่ารับประทานค่ะ ต่อไปแล้วก็เติมรสเปรี้ยวให้กับป่นปลาทู ของเราด้วยน้ำมะนาวนะคะ เป็นมะนาวแป้นน้ำดีเลย ประมาณ1ลูกนะคะ มันจะได้ทั้งรสเปรี้ยวแล้วก็กลิ่นหอม ต่อไปแล้วก็มาเติมรสแซ่บเผ็ด ให้กับป่นปลาทู ที่ปรุงด้วย น้ำปลาอย่างเดียวนะคะ สูตรนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้า คือใครชอบรสเผ็ดคือใช่เลยนะคะ ป่นปลาทูสูตรนี้จะเผ็ดแซ่บมาก ขายดีค่ะ ตอนออกตลาดจะขายดีมาก แต่ว่าเราต้องทำขายให้หมดวันต่อวันค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็สามารถตักเสิร์ฟเคียงด้วย ผักสดผักต้มนะคะ เอาที่เรามีหรือว่า ซื้อมาจากตลาด ล้างให้สะอาดต้ม จัดจานให้สวยแบบนี้นะคะ เคียงด้วยข้าวสวยร้อนๆคือแซ่บมากนะคะ แล้วก็เอาผัก ต้นหอมผักชีไทยมาโรยแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านยกทีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่องเราค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ